บรรจุเรียบร้อย
มาคอยคอย อาวุธสองพร้อม จับเชือก เอาทางนี้ไป
บรรจุเรียบร้อย
จับเชือก ยิง
บรรจุเรียบร้อย
เอาทางนี้ไป
บรรจุเรียบร้อย
จับเชือก
ทหารไทยนะฮะ ยังซ้อมรบโชว์ขู่ข้าศึกต่อไปเรื่อยๆนะครับยิงปืนใหญ่ เล็งเป้าหมาย ใส่ลูกระเบิดยิงตั้ม โอ้โหนี่เป็นไงฝึกทะมัดทะแมงนะดูมีความคล่องแคล่วฉับเฉงนะครับนี่สุดยอดทหารไทยเป็นไงล่ะ ซ้อมรบโชว์ขู่ข้าศึกมานะนี่แหละครับการเป็นทหารนี่มันไม่ง่ายเห็นไหมมันไม่ง่าย นะ ลองให้พิธามึงไปยิงลูกระเบิดแบบนี้สิไอพิธามันจะยิงเป็นไหม นะ มันจะใส่กระสุนเป็นไหม นะครับ แล้วมันลองไปใส่กระสุนแล้วมันก็กรี๊ดเลยนะ ระเบิดแล้ว อย่างเงี้ย <laughs> นะ แค่มันได้ยินเสียงยิงระเบิดตกใจ ระเบิดนะ อย่างเงี้ย นะครับ เขาลองให้พวกด้อมส้มลงไปยิงเป็น มันจะยิงเป็นเปล่ามันต้องวัดระยะวัดระยะใส่ระเบิดยิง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 เนี่ยนะ นะครับมันไม่ง่ายนะมันไม่ง่ายนะนี่แค่ยิง ลูกระเบิดนะเนี่ยนะปืนยิงลูกระเบิด นะยังไม่รวมถึงรถถังยังไม่รวมถึงปืนใหญ่นะ นะมันต้องฝึกมันต้องซ้อมนะครับประเทศไทยเนี่ยเก่งนะซ้อมเก่งขู่เก่ง <laughs> นะ นี่เห็นไหมรู้ยังทำไมทหารก็ต้องซ้อมรบ นะครับก็ต้องซ้อมไว้แหละนะเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดเวลาเดี๋ยวไปรบจริงๆเนี่ยมันทำไม่เป็นไง นะใช่ไหม เห็นความสำคัญอย่างบางคนก็ไปด่าทหารนั่นแหละโอ๊ยเอารถถังไปโชว์วันเด็กนะ แหมขับรถถังมันก็ต้องฝึกซ้อมนะครับไม่ใช่ว่า อยู่ๆไปขับเป็นนี่ได้ที่ไหนเราใช่ไหม เนี่ยเดี๋ยวจะใกล้วันเด็กแล้วเดี๋ยวแอดมินจะไปพาไปชมเครื่องบินนะ นี่มีพิพิธภัณฑ์เครื่องบินที่กองทัพอากาศเนี่ยแอดมินชอบไปมากเลย มีเครื่องบินเยอะแยะหลายลำมากนะครับแล้วก็นะเป็นห้องแอร์เย็นสบายนะใครว่างๆก็พาลูกพาหลานไปนะ เขาเปิดทุกวันนะท่านผู้ชมเข้าฟรีนะ แล้วก็ตรงไอ้เนี่ยไอ้ทูปะเตมีอ่ะ ก็เป็นเขาเรียกว่าพิพิธภัณฑ์ ให้เกิดความสำนึกรักชาติไทยมีเกี่ยวกับ อะไร ให้ความรู้นะว่าตั้งแต่สงครามเก้าทัพสงครามอะไรเงี้ยมีหลายชั้นเลย ไปดูได้นะท่านผู้ชมไปดูฟรีนะ นะครับเนี่ยใครอยู่ใกล้ๆเนี่ยพาลูกหลานไปเลยเสาร์อาทิตย์เนี่ยไม่ต้องรอวันเด็กก็ได้วันเด็กคนมันเยอะ นะฮะเนี่ยสองที่เนี่ยไปเลยท่านผู้ชม จะได้มีความรักชาติรักบ้านรักเมืองจะได้ นะโอ้โหสนุกสนานมากยิ่งไอ้ตรงพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศเนี่ยโอ้โห สุดยอดนะเขาโชว์เครื่องบินแบบอันใหม่ก็มีอันเก่าก็มีนะแล้วขึ้นเขาเรียกว่าอะไรขึ้นไป ขี่เครื่องบินได้เลยอ่ะเครื่องบินอันเก่าก็จะมาจอดโชว์ เครื่องบินลำเลียงเครื่องบินอะไรพวกนี้ขี่ขึ้นไปดูได้เลยไปถ่ายรูปได้เลย นะ นะครับดีมากเลยท่านผู้ชมนะแล้วก็ฟรีด้วยที่สำคัญฟรีด้วยไม่เก็บเงินไม่เก็บอะไรห้องแอร์สบายเย็นสบาย นะครับมีเครื่องบินตั้งแต่สมัยสงครามโลกจนถึง F-15 F-16 เครื่องบินทันสมัยก็มีนะไปจับของจริงกันได้เลย นะครับ ว่างๆก็ไปนะมินสนับสนุนให้ไปกันนะ บางคนยังไม่รู้ไงไปกันนะท่านผู้ชมนะไปเที่ยวกันนี่ตรงบางเขนเนี่ยนะครับใกล้ๆเนี่ย
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ